สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมครับมาตามแนวทางของ อาจารย์ชมพู่นะครับ หลังจากที่พ่อเฮงกับบ่ได้ตามเพิ่น โดนเติบแล้วหลายงวดแล้ว เนื่องจากว่าตั้งแต่พ่อเฮงเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มานี่นะครับ ก็เปลี่ยนหลายเปลี่ยนนี่มาพร้อมอาจารย์เพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นเข้าไลน์บ่ถือหาไลน์บ่เจอ เลยบ่ได้ตามมาซั่นเพิ่นว่า บัดที่นี่ค้นไปค้นมาเพิ่นก็ไปได้ เบอร์ได้ไลน์ นะครับ เพิ่นก็เลย ส่งแนวทางมาให้กับพ่อเฮง ให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนได้รับชมกันเกี่ยวกับแนวทางนะครับเพื่อนำไป พิจารณาเปลี่ยนแนวทางโชคลาภ นะครับเกี่ยวกับ โชคลาภของรัฐบาลไทยนะครับเด้อ พ่อเฮงก็ออกมานั่งเรียนอยู่ข้างนอกครับฮ้อน แต่ว่านั่งอยู่ข้างนอกผัดรถแล่นไปแล่นมาก็ รู้สึกว่า อากาศ มันฮ้อนอะไรก็ รถแล่นก็เป็นหงุดหงิดเนาะพี่น้องเนาะเสียงรถดัง อยู่ใต้ห่มไม้ครับตอนนี้ เดี๋ยวพ่อเฮงสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ชมพู่ ในงวดนี้ ที่พ่อเฮง เว้าสู่ฟังนะครับ ว่าแนวทางของเพิ่น บางครั้งก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็มีบางงวดหลุดคือกันนะครับมีหลุดคือกัน เดี๋ยวพ่อเฮงพามาเบิ่ง นะครับ แนวทางของอาจารย์ชมพู่เพิ่น นะ ของเหตุงาน6เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สำหรับแนวทางของเพิ่น เดี๋ยวพอเฮงตั้งดีๆกัน ตั้งหันออกไปทางนี้เนาะ ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ ง่ายแท้ สำหรับแนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับ ที่ พ่อเฮงสีเอามา ให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็นำไปพิจารณา เป็นแนวทางโชคลาภ นะครับ หันมาทางนี้ซะ หมุนกล้องมันทางพี่มันก็จะชัดเจนดี นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ งวดนี้บนสำหรับบนครับ นั่นล่ะ เดี๋ยวพอเฮงเบิ่งกันเด้อ นี่เพิ่นส่งมาให้ครับ แนวทางของเพิ่น งวดวันที่16เดือน2เห็นบ่เนาะครับ นี่บน นี่ล่าง เพิ่นที่แยกมาจังซี่ล่ะโอ้ บ่ชัดเนาะครับเนาะ บ่ชัดเดี๋ยวพอเฮง สิ เอาอยู่กระดานให้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็งงคือกันเพิ่นหาพ่อเฮงบ่เจอครับเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่เฮงโอ้โห
เพิ่นอัดเสียงไว้เนี่ย
มีติดผู้หาอะไรพี่เฮงไม่เจอเลยอ่ะ เนี่ยเพิ่งเจอผู้ไม่รู้ว่าพี่เฮงใช้ลายนี้หรือเปล่า
หากันบ่พอนะครับ อ่ะ เบิ่งอยู่ กระดานนะครับ นี่เป็นแนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับ งวดวันที่16กุมภาพันธ์69นะครับ ตัวเด่นตัววิ่งบนก็คือ3กับ4เด่น3นะครับเน้นที่3มี36 38 39แล้วก็49 34เน้นที่36 39 34ครับหลักร้อยของเพิ่นมี2กับ4ครับ หลักร้อยของเพิ่นมี2กับ4ปวดแขนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้3ตัว4 3 9 2 3 4 4 3 6ครับส่วนล่างเด่น6ตัวเดียวนะครับมี5 6 7 6 8 6 9 6ของอาจารย์ชมพู่ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนมาตัวไหน อาจารย์เพิ่นก็ให้ไว้เป็นแนวทางครับ พิจารณาเบิ่ง พอยังเห็นกับบ่ฮู้คือกันว่าจะออกหรือบ่ออก นะครับสำหรับแนวทางของเพิ่น แคปเอาไว้ครับแคปเอาไว้เบิ่ง ไว้พิจารณา นี่ หลายต่อหลายครั้งนะครับ ที่พอเห็นกันพยายามตามหาเพิ่นคือกัน แต่ก็บ่เห็น หาบ่เจอ เพิ่งจะเจอกัน พี่น้องท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งด้วยครับเด้อ แนวทางของอาจารย์ชมพู่ในงวดนี้ นะครับ อากาศร้อนนะครับเนาะ พอเห็นกับบ่ฮู้ว่าจะ อยู่หม่องใดจังค่อยสิเย็น เนี่ยคงสิบ่มีอิหยังผิดพลาดนะครับ เพราะว่าพอเห็นก็ลอกออกจากนี้นะครับเนี่ย ส่งไลน์มาให้ กันพี่น้องบ่มั่นใจก็เอาแคปเอานะครับ แคปเอาจากไลน์ บัดนี้ล่าง นะครับนี่ล่าง ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำๆรวยๆครับ งวดนี้ขอให้แนวทางของอาจารย์ชมพู่นะครับพาพี่น้องโชคดี ด้วยกันทุกท่านทุกคนครับ จะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ